งวดที่แล้วครับปู่ 38 ให้มาครับ 78 ล่างครับ ออก 78 บนนะครับ ตอนนี้ฝนตกครับผมเนาะ มาตามแนวทางปู่ 38 ให้ FC ทางช่องครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้วันที่ 14 ครับ นี่ครับ บรรยากาศฝนตก บรรยากาศฝนตกครับ ปูครับ ที่ไหนปู งวดนี้ปู
หลัก 10 บน
ฮะ
หลัก 10 บน 6 กับ 8
หลัก 10 บน 6 กับ 8 ติปู
เด่น 8
เด่น 8
ตัว 6 เนี่ยมันสามารถส้มกับเลขล่างหลัก 10 มัน
ครับผมปู
หลักหน่วย หลักหน่วยบนกับ 3 5 6 3 4 5
หลักหน่วยบน 3 4 5
ที่รอบเสีย บ่คิดจะเชื่อหรอก
ครับผมปู
3 4 5
นี่ครับ งวดที่แล้ว
ส้นกันกับ 7 คือกันกับหากอน
ล่าง 7 ครับผมเนาะ
เทิง 7 เทิงบนเทิงล่างเลย หากอน 7
มันมาปู
บันก็คือกัน 6
งวดนี้
เทิง 6 เทิงล่างคือเก่า มาส้นกัน 6
ครับผมปู งวดที่แล้วนี่ อันนี้หลัก 10 บ่ปูนี่
เออ
หลักหน่วย
เออ หลักหน่วย
หลัก 10 หลักหน่วย เลขออก 78 ปูเนาะ
นั่น
78 ครับผมเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็ 46 ครับ อันนี้ก็ 56 65
ล่างก็มาส้น 7 มันบาปู
<laughs> คลิปนี้อาจจะเสียงดังแน่ครับเนาะ เพราะว่าตอนนี้ครับ ฝนกำลังตกครับ
ส้น 6 ล่างบัด
ครับผมปู
62 ตัวเดียวเลยล่าง
ฮะ
ปูให้ 62 ตัวเดียวล่าง
ล่าง 62 ติปู ครับ
สองหลักหน่วยล่าง
สองหลักหน่วยล่าง
แม่น
ปูว่าครับผมเนาะ สองหลักหน่วยล่างครับ
62 ตัวเดียว
มันมาปู
62
งวดที่แล้วปูให้นี่ได้ปู ปูให้ 78 ล่าง แต่ว่าออก 78 บนครับผมเนาะ
มันมาส้นกัน
นี่ครับ ล่างเด่นที่ 7 ให้ 78 เลขออก 77 ครับผมเนาะ 78 ขึ้นบนนะครับ
62 ตัวเดียวล่าง
มันมาปู
ล่องกับ 92 ตัวเลข 9 ห้ามเป็นเลข 6 เลข 9 อะ เลขล่าง
ครับผม
62 92 เท่านั้น
ล่าง 62 92 ที่ปู
เออ นี่เท่านั้น
62 92 ปูว่าครับผมเนาะ ล่างครับผม บรรยากาศตอนนี้ฝนตกลินลินครับ นี่ครับ ฝนตกลินลินครับผม ตอนนี้วันที่ 14 นะครับ ตอนบ่ายครับผมเนาะ มาตามแนวทางปู่ 38 ให้ FC ทางช่องครับ
นี่ล่างเลขบนมันก็มาหกคือเก่าเลขหก
มันบ่ปู
ส่วนหก
หกบนหกล่างบ่ปู
แม่น
ครับ
8 3 6 3
ฮะ
8 3 6 3ล่างโอ้บน
บน
มันส่วนหกคน
ใส่ปูบนในปู นี่มาปู อันนี้ 2 5 6 7 3 5 6 7อ๋อครับ ยังปูตัวไหนปูเนี่ย วิ่งบนเนี่ยตัวนี้ยังเนี่ย
หลักร้อยหลักร้อยมัน
หลักร้อย
อยู่หลักร้อย
อ๋อ
หลักร้อยหนึ่ง
หลักร้อยงวดนี้หนึ่งที่ปู
แม่นหลักก่อนนี่
ครับ
หลักก่อนกับเก้า
ครับผม
หลักร้อยนี่
หลักร้อย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เพียง
ครับผม
มาหนึ่ง
หลักร้อยเขามาแล้วเกางวดนี้คนที่10
เนี่ย
หนึ่งตัวเดียว
มาหนึ่งตัวเดียว
ครับผมปู
มาหนึ่งตัวเดียว
มาถามแนวทางครับผมเนาะให้ FC ทางช่องครับ
1 8
วันนี้14แล้วพรุ่งนี้15 16ครับผมเนาะอีกประมาณ2มือครับผมเลขจะออกแล้วครับ มาครับผมเนาะจะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับ ปู่38ครับ
8 3 8
ปู่38
มันชนนี่หลักหน่วยถึงกัน8 3กับ8 5นี่
ยังกับปู
8 3กับ8 5นี่ผม
บน83 85
มีคนมันชนกัน3กับ8
บนครับ
1 8 3 1 8 5
บนครับ
1 8 3 1 8 5
183 185ที่ปู
163แล้วก็165
1 8 3 1 8 5ที่ปู
เนี่ย63นั่น
แล้วกันนี่ก็
63 183 163 165
163 165
นี่เช่น
แล้วก็
เรียกล่างนี่เอา6
เรียกปู
2กับ
สองตัวเดียวปูสองตัวเดียว83นี่บอก
83
83 85 63 65บ่
เมื่อเท่านั้น
ชุดสองตัวครับผมเนาะ8 3 8 5 6 3 6 5ครับ 83 85 63 65แล้วปู มักตัวใดปู สี่คู่นี่ปู สี่คู่นี่มักตัวใดครับ
ปูมัก 83
นี่บ่
เออ นี่แหละมัก
แล้วปู บนนี่ปู วิ่งหยังปู เด่นหยัง
ปูมัก 8 ครับ
ฮะ
มัก 8
มัก 8 เจ้ บนเด่นที่ 8 ครับ ล่างครับผมเนาะ ทีนี้ล่างครับ
ตัวเดียวไปได้ศูนย์หนึ่ง ร่องไว้ใน 80
อันใดปู
บนวะ
บนมาปู
เออ 80 ร่องไว้ตัวเดียว
80 เจ้
เออ ตัวเดียว
ลองครับผมเนาะ
80 ตัวเดียว มาศูนย์
ลองไว้ 80 ครับ บนนะครับ
เป็นหลักหน่วยว่าสิ ห้าก้อนนี่แหละ
ครับผม
ห้าก้อนแปด
ครับ
ห้าก้อนแปด
ห้าก้อนแปดติปู
ศูนย์
อ๋อ ศูนย์
นี่เด้ สูตรตัวเดียว
อันไหนปูนั่น
สูตรหลักหน่วยเด้
ไหนปูหลักหน่วยปู
นั่นแหละ สูตรหลักหน่วยบน
หลักหน่วยบนติปู
เออ นั่นสูตรตัวเดียว
อ๋อ ครับ หลักหน่วยบน 0 หลักหน่วย 8 ออก 78
นั่นแหละ
6 ออก 46 6 ออก 56 5 ออก 85 โอ้
นั่นแหละ
เขาดีปูเนาะ งวดนี้ศูนย์ติปู
นั่นแหละ ลองไว้
งวดนี้ศูนย์ครับผมเนาะ ปูก็เลยว่าลองมาแน่ 80 ครับผมเนาะ
ที่ว่าสองตัวมันหลักสิบมันบ่ผิดแค่หรอก
ครับผมปู
หลักสิบบางทีมันผิดจักเทื่อเด้
หลักสิบบนติปู
แม่นล่ะ
งวดนี้ 6 กับ 8
นั่นแหละ นี่เดี๋ยวห้าก้อน
ครับผม
หลักสิบเจ็ด
แล้วปูบนนี้ปู ล่างนี่ปู
ล่าง 62 กับ 8 92 เท่านั้น
62 92
แม่น สองท้าย สองท้ายล่าง
62 92 ครับ ล่างครับ ล่าง 62 92 ครับ แล้วปูถามเนี่ย ล่างนี่ครับผมปู วิ่งหยัง วิ่งหยัง
ล่างเหมือนปูมัก 62 ตัวเดียวนี่แหละ ตัวเดียว
เน้น 62 มาปู
แม่นน่ะ 62 ตัวเดียวเลย
วิ่งเนี่ยปูวิ่งหยัง วิ่งสองบ่
วิ่งหกเนี่ยปู
ฮะ วิ่งหกเนี่ย
มันมาตัวเดียวหก
ล่างเด่นที่ 6 ครับผมเนาะ 62 กัน 92 วันนะครับผม ลงวันที่ครับ ลงวันที่ 16 ครับ มื้อนี้กะวันที่ 14 เลยครับผมเนาะ ตอนนี้ฝนกำลังตกครับ
ปูมักหก มักหก
หกติปู
ก่อนเจ็ด
ครับ
เจ็ด เจ็ดนี่
อ๋อ
หก
ครับผมปู
มันเป็น 65 หมดออก
ครับผม
ของจริง
นี่ครับผมเนาะ
ที่เดียว ที่เป็นสี่
มาแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะของปู่38นะครับงวดนี้ครับบนเด่นที่8ครับ
ลักทิพย์มันไม่ใช่ที่นี่ก็ได้
หลัก10เตปู
ลักทิพย์ล่างตัวเดียว
หลัก16เต
หกตัวเดียว
ครับผม
เห็นว่า5,700ผู้ก็ถือ77เด่น
ครับผมปู
77มึงดู
77เตปู
ว่ากันเลย
<laughs>
77
77ครับผมเนาะ
บ่
นี่ครับอ้าว แคปหน้าจอเด้อครับผมนี่ครับ บนครับเด่นที่8ครับ183 185 163 165ครับผมเนาะ1ปูวามาหลักลอยครับมี83 85 63 65ชุดรองครับ80นะครับเน้นที่183แล้วก็83ครับล่างเด่นที่6ครับ62 69ครับผมเนาะเน้นที่62ครับลองไม่ใช่ล่างเด่นที่6 62 92เน้นที่62ครับลอง92นะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะแต่สุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้สวัสดีครับ